สวัสดีค่ะ พบกันอีกคลิปนึงแล้วนะคะ เนี่ยคลิปนี้ก็จะเป็นการสอนแก้กางเกงนะคะ แก้กางเกงอย่างเงี้ยค่ะ แก้กางเกงเอว เอวจากเอวสามสิบสามสิบหกอะให้เป็นสามสิบสามนะคะ ก็เท่ากับว่าเราต้องแก้เข้าสามนิ้วเลยค่ะ ทีนี้มันก็จะมันทีนี้มันมีที่แก้ให้เราที่เดียวก็คือเส้นกลางหลังอย่างเงี้ยใช่ไหมเนี่ย อย่างที่อ้อยติ๊กไว้ให้ดูอย่างเงี้ยค่ะ เพราะว่าทุกทีถ้าเกิดว่าไม่มีกระเป๋าอย่างเงี้ย มันจะแก้มันสามารถแก้ตรงข้างนี่ช่วยได้ค่ะ อาจจะแก้ตรงข้างนี่ช่วยหนึ่งนิ้ว ข้างละหนึ่งนิ้ว แล้วข้างหลังหนึ่งนิ้ว เราสามารถที่จะเก็บตรงนี้ได้หนึ่งนิ้ว แล้วก็ขีดเรียวไปได้เลย แต่ทีนี้อย่างที่บอกอะพอเจอกระเป๋าอย่างเงี้ย เราไม่สามารถที่จะช่วยแก้ตรงนี้ช่วยได้ไง เราก็เลยต้องมาเป็นอยู่ที่เดียวก็คือกลางหลัง ทีนี้พอแก้กลางหลังที่เดียวมันก็จะเกิดปัญหาแล้วว่าอ่ะมันมันเคยไหมที่ทุกคนเคยแก้น่ะ แล้วทีเนี้ยมันจะห่อไงข้างหลังมันจะห่อไม่สวยเลยแหละ ทีนี้มันก็ต้องมาขีดเส้นเป้าใหม่ค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้อ้อยจะมาสอนการขีดเป้าใหม่นะคะ ว่าขีดยังไงให้มันให้มันมองดูทรงสวยมากกว่าเดิมค่ะ เพราะอย่างที่บอกอะถ้าเราขีดแล้ว ถ้าเราขีดแค่เส้นข้างตรงเอวแล้วขีดเรียวหายไปตรงเป้าเนี่ย มันไม่สวยค่ะ มันจะเป็นกระจุกกระจุกอยู่ตรงเอวเราอะมันจะไม่สวยอย่างที่บอกเลยค่ะ อ่ะทีนี้กางเกงเนี่ยอ้อยก็จะขอแนะนำนิดนึงนะคะสำหรับกางเกงเนี่ยเวลาเราไปซื้อกางเกงอะอย่างตัวเนี้ยมันเป็นของกางเกงผู้ชายนะคะ ที่เขามาแก้น่ะคือเขาไปซื้อจากที่ตลาดมันแหละ ทีนี้เขาบอกว่าเขาเอวสามสิบสามแต่ทีนี้เอวสามสามมันไม่มีมันมีเอวสามสี่เขาก็เลยเอาไซส์สามสี่มาเนี่ยมันก็เป็นตัวเลขเนี้ยสามสี่แต่ทีนี้พอเพราะว่ากางเกงอ่ะบางทีเราไว้ใจไม่ได้หรอกเขาติดป้ายผิดบางทีอ่ะเนี่ยอย่างเอวเขาบอกว่าเอวสามสี่ติดป้ายใช่ปะแต่ว่าวัดจริงๆแล้วมันได้สามหกไงทีนี้มันก็เกิดปัญหาว่ามันแก้เยอะเกินไปแล้ว ทีนี้อย่างที่บอกอะถ้าแก้นิ้วเดียวมันไม่เป็นปัญหาหรอกมันสามารถแก้แล้วว่านี่ได้เลย เพราะว่าถ้าแก้นิ้วเดียวก็เท่ากับว่าเราเก็บกินแค่ครึ่งนิ้วเองไงแต่ทีนี้พอมันสามนิ้วปุ๊บเท่ากับว่าเราต้องเก็บกินชิ้นละ นิ้วครึ่งเลยอะมัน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 เยอะเกินไปไงอ่ะทีนี้วิธีการทำเป็นยังไงเดี๋ยวอ้อยจะไปอธิบายรายละเอียดใน ในโต๊ะตัดเลยนะคะ แล้วก็ไปสอนขีดสอนทำแล้วก็ขีดเส้นโปงเส้นเป้าใหม่นะคะ ก็วิธีทำเป็นยังไงก็ตามไปดูเลยจ้า อ่า เราจะมาสอนวิธีการขีดแล้วนะคะ เนี่ยเดี๋ยวขออ้อยค่อยอ้อยให้ทำให้ดูตั้งแต่ตรงนี้นะนะเนี่ยเนี่ยอย่างสมมติเราติ๊กไว้แล้วไงวัดเอวนะอย่างสมมติว่าเนี่ยเขาบอกว่าต้องการเอวสามสามใช่ไหมเราก็วัดก่อนเลยค่ะ เราก็วัดก่อนเลยว่าเขาต้องการเอวสามสามแล้วเอวเขาเท่าไหร่ อย่างที่อ้อยบอกไปสามหกเนี่ยอ้อยจะวัดให้ดูนะคะ การวัดเอวก็คือวัดอย่างนี้นะ จับเนี่ยเอา เอา เอาชอล์กติ๊กตรงหัวมันเนี่ยค่ะ เนี่ยตรงหัวหัวที่ว่าติดตะขอแล้วนะติ๊กไว้ ติดขวางไว้เงี้ยเลย เราจะได้รู้แล้วเราวัดเราจะได้วัดรอบของมันได้อะแล้วก็เริ่มจาก เนี่ย จากด้านฝั่งเนี้ยค่ะด้านที่มันเป็นตะขอเนี่ยนะจนถึงเนี่ยจนถึงจุดที่เราติ๊กไว้เนี่ยเพราะว่าเราอย่าไปวัดตรงตะขอนะเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าตะขอมันอยู่ด้านในไงเนี่ยเวลาเราวัดกางเกงอ่ะมันต้องวัดจากนี่ไงเพราะว่าตะขอมันถูกยื่นเข้าไปข้างในเพราะฉะนั้นอย่างที่บอกอะพอเกี่ยวตะขอปุ๊บเราก็ติ๊กเลยติ๊กหัวไว้เนี่ยติ๊กติ๊กตรงช็อคเนี่ยเพราะว่าเท่ากับว่าแสดงว่ากางเกงตัวเนี้ยมันมันต้องวัดอย่างนี้ค่ะเนี่ยเพราะว่ามันถึงมาชนกันนะเพราะว่าถ้ามันมันมาข้างในเนี่ยมันยื่นเข้าไปอีกอะ ไม่ได้นะอ่ะทีนี้ก็คือวัดเลยค่ะเราต้องการให้เอวสามสามนะคะ ทีนี้เราก็ดูว่าเอวของเขาเท่าไหร่ตัวเนี้ย ที่อ้อยบอกไปสามหกนะคะเพราะวัดแล้วไงอ้อยเลยถึงบอกได้เนี่ยสามหกเห็นปะเส้นเนี้ย เส้นตรงช็อคเลยทีนี้เขาต้องการเอวสามสามเราก็ต้องวัดอย่างนี้ค่ะ อ่ะเราก็ต้องขีดเส้นกลางหลังจากที่อ้อยอ้อยเลาะเอาหูออกไปแล้วนะ เนี่ยเพราะมันมีหูอยู่ตรงนี้ค่ะ เราก็วัดเลยค่ะแบ่งครึ่งเลย เท่ากับว่าสามนิ้วใช่ไหมจากเส้นกลางเราก็ขีดขึ้นมาเพราะว่าตัวนี้ก็คือมันเป็นขอบตรงไง มันไม่มีเส้นเส้นกลางหลังให้เราอะ เราก็ต้องวัดแบบว่าเนี่ยติ๊กตรงตรงรอยต่อของมันอะที่ว่าเขาย้ำไว้เนี่ย ที่ว่าเขากดทับคิ้วไว้เนี่ยเราก็วัดออกฝั่งละหนึ่งจุด ฝั่งละนิ้วครึ่งเนี่ย เนี่ยวัดไปก็จะได้อย่างที่อ้อยติ๊กไว้เนี่ยค่ะ อ่ะหลังจากนั้นเราก็วัดออกมาเราก็ล็อกออกมาเลยค่ะ ล็อกขอบออกมาก่อนเลยนะ เพราะว่าเราเราจะต้อง เราจะต้องตัดตัดต่อตรงนี้แล้วเพราะว่าก็คือเราต้องเก็บเอาเข้าไง เนี่ยอ่ะเสร็จแล้ว เนี่ยเราก็จะได้อย่างนี้นะคะเราก็ตัดเลย ตัดเนี่ยนิ้วครึ่งอ่ะจากนิ้วครึ่งที่มันอยู่เส้นกลางใช่ปะเราก็วัดจากเส้นเส้นที่ว่าตรงเนี้ยที่เราวัดติ๊กไว้เนี่ยว่ามันจะต้องเป็นเส้นจริงน่ะเราก็เผื่อเย็บแค่ครึ่งนิ้วพอค่ะกะไว้เลยเนี่ย ตัดผ้าให้เหลือครึ่งนิ้วเนี่ยทีนี้มันก็จะถูกแบ่งแล้วเวลาเรามาเย็บต่อแล้วก็เอาเส้นเส้นช็อคของเราเนี่ยฝั่งละครึ่งนิ้วเนี่ยมาเย็บต่อกัน มันก็จะว่าเอวมันหายไปสามนิ้วแล้วค่ะอ่ะทีนี้เราก็ได้แล้วนะ หลังจากนี้เพราะว่าทีนี้มันก็จะเหลือทีเนี้ยขอบมันเล็กลงแล้วในขณะที่เนื้อผ้าตรงเนี้ยเราต้องการเก็บสามนิ้วใช่ไหมคะ เราก็ติ๊กอย่างนี้ก็ได้เนี่ย ให้รู้เลยว่าเนี่ย เราก็รู้อยู่แล้วมันฝั่งละนิ้วครึ่งอะค่ะ อ่ะทีนี้เราก็เลาะที่มันว่าเขากดทับคิ้วอ่ะก็เรียกว่ากดริมเล็กไว้เนี่ยเราก็เลาะมันก่อนเลยค่ะ แล้วก็เลาะนะเนี่ยเลาะอย่างเงี้ยเวลาเลาะกดทับคิ้วเราเลาะด้านในมันอะ เนี่ย หรือว่าจะใช้ถ้าใครยังไม่ชำนาญในการใช้ใบมีดโกนอย่าพึ่งนะเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะขาด แต่ถ้าเกิดมันเก็บเข้าเยอะอย่างเงี้ยลองใช้ได้ เพราะว่าถึงมันขาดไปผ้ามันก็ต้องต้องถูกกินทิ้งไปไงแต่แนะนำสำหรับว่าบางทีตะเข็บเราที่ไม่ได้แก้เอวเยอะอย่างเงี้ย ถ้าเรายังไม่ชำนาญอย่าไปใช้เพราะว่าเดี๋ยวผ้ามันขาดค่ะ อ้อยใช้อ่ะสมมุติว่าอ้อยเลาะเสร็จแล้วนะคะเนี่ยเลาะจนสุดไปเลยนะ เลาะเลาะจนสุดไปเลยนะเนี่ยเลาะเอาได้ที่ว่าเขากดทับคิ้วเนี่ยออกก่อน ทีนี้หลังจากนั้น มันก็จะเป็นตอนที่ว่าเนี่ยหลังจากนั้นเราเราเราก็ เราก็ไปรีดให้เรียบร้อยค่ะเพราะว่าอย่างที่บอกพอเราเลาะริมออกเนี่ยตรงเนี้ยมันจะห่อๆไงมันมองดูไม่เรียบเราก็ไปรีดให้เรียบร้อยค่ะ เนี่ยอ้อยก็รีดมาแล้วนะเนี่ย รีดเนี่ยเส้นเย็บเดิมของเขาก็ยังอยู่ยังไม่ทิ้งไปไหนเพราะว่าเราเอาไว้ก่อน ก็คือ เลาะแค่ไอ้เส้นกดออกไปเฉยๆ อ่ะทีนี้อย่างตัวเนี้ยอ้อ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 ยรีดตรงนี้แบบให้มันเรียบแล้วเพราะว่า ถ้าเราไม่รีดเรียบอ่ะบางทีที่กดทับคิ้วอย่างที่บอกมันจะห่อๆมันไม่สวยไงเดี๋ยวแบบมันไม่ตรง อ่ะทีนี้ความยาวของตัวเนี้ยอ้อยก็วัดแล้วเรียบร้อยว่าเขาต้องการความยาวเท่านี้หลังจากที่วัดจากตัวเขาแล้วนะคะ อ่ะทีนี้เราก็ต้องการ เราต้องการว่าตัวเนี้ยเขาต้องการเอาเป้าขึ้นเอาเป้าเข้าด้วยไงเป้าขึ้นอ่ะทีนี้อย่างที่บอกอ่ะ ว่าทุกครั้งที่เราจะทำกางเกงพวกเนี้ยคือเราฉีกขาในออกมาก่อนเลยเพื่อให้เราทำง่ายๆเห็นไหมมันจะโอโถงอย่างเงี้ยเราไม่ต้องไปเสียดายเวลาหรอกเพราะว่าการที่เราไม่ล้อมันออกเนี่ย มันจะทำให้เรายิ่งเสียเวลาเลยแหละเพราะว่ามันจะมาลุมมาตุ้มมันมันแก้ยากไงมันไม่โอโถงอย่างเงี้ยเนี่ยอย่างเงี้ยมันทำให้เราเย็บง่ายขึ้น ไม่ต้องไปนี่มันเพราะว่าไม่ต้องไปเย็บแบบห่อๆนอกจากว่าขา สมมติถ้าเราจะเย็บห่อๆไอ้ถ้าเราจะแบบว่าไม่ไม่เอาออกอย่างเงี้ยก็คือมันต้องแก้นิดเดียวเราไม่ต้องเลาะมันไงแต่นี่คือเขาแก้เยอะไงอ่ะทีนี้เราก็จับ ตะเข็บข้างเนี่ยให้ตรงกัน กัดให้ตรงกันเริ่มจากปลายนี้ก่อนเลย นี่นะ กัดตะเข็บข้างให้ตรงกัน เก็บกัดตะเข็บข้างให้ตรงกันนะคะ อ้าว เดี๋ยวอ้อยกัดให้ฝั่งผิดนะเนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวกลับด้านอ่ะเพราะว่าเราอ้อยถนัดในการที่ว่าจะเอาเป้ามาอยู่ฝั่งนี้ไงนี่เป้านี่อ้อยยังล็อกไม่หมดนี่ ตรงนี้นิดนึง เพราะว่าเขากดทับคิวไว้เราก็ต้องเปิดมันไว้ก่อน เวลาเย็บเวลาเย็บต่อมันจะได้เย็บง่ายๆนะแล้วเราค่อยมากดทับคิวปิดมันไปใหม่ นี่ได้แล้ว เห็นไหมกัดไม่ตรงอย่างเงี้ยต้องเอาให้ตรง กัดตะเข็บให้ตรงค่ะ สองฝั่งนี้ให้ตรงกันเลยตะเข็บข้างเนี่ยนะ เพราะเราล็อกมันไว้ก่อน นี่ค่ะได้ละ อ่าแล้วทีนี้อย่างตัวเนี้ยเขาบอกว่าเป้าเขาก็มันมันมันกว้างไงโคนขามันกว้างไงอย่างที่บอกอ่ะพอเอวสามนิ้วอ่ะมันเก็บเข้าอะไรมันก็ใหญ่ไปหมดแหละ ทีนี้อ้อยต้องการเอาเป้าแค่แค่ยี่สิบสี่เพราะว่าของเดิมมันต้องเท่าไหร่เนี่ย ของเดิมต้องยี่สิบหกครึ่งนู่นน่ะ เราจะเอาแค่ยี่สิบสี่เท่ากับว่าตรงตรงเป้าตรงตรงข้างหน้าเนี่ยที่มันเป็นของเดิมมันชิ้นหน้าเนี่ยเราเราเก็บเข้าแค่ครึ่งนิ้วพอค่ะเพราะว่าอย่าไปเก็บมากกว่านี้นะเพราะเดี๋ยวเป้ามันจะตึงข้างหน้าเดี๋ยวจะล้างไปเอาแค่ครึ่งนิ้วพอนะแล้วเราก็มาดูข้างหลังค่ะ ข้างหลังเอาให้ได้ คือ อ้อยวัดเอาต้องการยี่สิบสี่ แต่ทีเนี้ยยี่สิบสี่มันมันเยอะเกินไปไงไม่เป็นไรแล้วเอายี่สิบห้าเพราะว่านี่มันก็ถูกกินกินไปตั้งตั้งเท่าไหร่อ่ะนี่ก็นิ้ว นิ้วหนึ่งกระเบียดนี่อีกเกือบสองนิ้วแล้วไงพอแล้วบางครั้งอ่ะเราเราเราก็เอาไปตามโครงกางเกงมาเนี่ยค่ะเนี่ยเอาแค่ยี่สิบห้าพอนะ เพราะว่าเอายี่สิบสี่ไม่ได้หรอกมันถูกกินเป้าเยอะเกินไปเนี่ยเดี๋ยวข้างหลังเขาตึงอีกเนี่ยโครงกางเกงมันมายังไงเราก็ทำไปตามนั้นแหละค่ะเอาพอสมควรให้มันดีขึ้นนิดหน่อย ไม่ใช่นิดหน่อยหรอกว่ามันเยอะเลยแหละดูดินี่ก็ถูกกินอยู่เยอะแล้วนะถ้าเส้นเนี้ยเนี่ยเท่ากับว่าของเดิมอะ เท่าไหร่อะเนี่ยถูกกินไปตั้งนิ้วนิ้วหนึ่งกระเบียดแล้วอะพอแล้วข้างหลัง ก็คือไม่ควรเกินนิ้วครึ่งนะข้างหลังเนี่ย แล้วก็ แล้วก็นี่ครึ่งนิ้วข้างหน้าเนี่ยเอานิ้วครึ่งดีกว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเข้าอีกนิดนึง อันนิ้วครึ่งนะ เท่ากับว่าเอาเป็นยี่ ยี่ยี่ยี่เท่าไหร่อ่ะ ยี่สิบ อ่ะยี่สิบสี่ครึ่งหรือยี่สิบสี่ครึ่งเออพอละอ่ะพอละเพราะว่าตรงนี้อย่างที่บอกอ่ะอย่าเกินนิ้วครึ่งค่ะของเดิมมาเท่าไหร่อย่าอย่าเอาเข้ามากเกินไปเพราะเดี๋ยวเราจะมาขีดแต่งใหม่นะอ่าได้แล้วนะคะทีนี้อย่างที่บอกว่าสำหรับกางเกงตัวเนี้ยปลายขาเขาต้องการที่เดิม เพราะว่าเขาไม่เอาขาเดฟมากเราเอาเป็นแบบขาตรงๆอ่ะเท่ากับว่าขาตรงๆก็อยู่ที่ประมาณสิบห้าสิบหกอ่ะตัวนี้เขาว่าประมาณสิบห้าค่ะ เอาขอขาเดิมเขาว่าเขาต้องการเอาขาเดิมนะ นี่แล้วก็วัดมันขาเดิมของมันอยู่เท่าไหร่ สิบห้า อ่ะเราก็ติ๊กไว้สิบห้าของเดิมเขานะคะ นี่ แต่ทีเนี้ยตรงเนี้ยพอมันเข้าแล้วช่วงโคนช่วงช่วงขาเนี่ยมันก็ต้องถูกเอาเข้าด้วยไงช่วงเข่าเนี่ยอ่ะเราก็วัดแบ่งครึ่งก่อนค่ะ เหมือนเราสร้างกางเกงแหละวัดแบ่งครึ่งก่อนนะนี่ได้ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดครึ่งหนึ่งเท่ากับสิบสี่และกฎของมันก็คือต้องเอาขึ้นสองนิ้วนะคะจากเข่าอ่ะวัดขึ้นมาสองนิ้วนะตรงเนี้ย อ่ะหลังจากนั้นเราก็จะขีดว่าเอาเท่าไหร่ดีกะกะคร่าวๆว่าให้ให้เส้นเนี้ย มันขีดเชื่อมเส้นมามันไม่เว้าเกินไปแล้วก็ไม่ออกมากเกินไปเดี๋ยวอ้อยก็จะขีดแบบว่าเอาสักประมาณเท่าไหร่ดี เอาสักประมาณสิบเก้าแล้วกันนะ ตรงตรงนี้สิบเก้าลองดูที่เวลาเราขีดเนี่ยมันจะผ่านเส้นดีไหมเราแต่งได้ค่ะเพราะว่าเราไม่ได้กำหนดอันเนี้ยแต่สำหรับบางคนที่เขากำหนดอย่างที่อ้อยเคยทำไปกางเกงทรงลุงอ่ะอันนั้นเขากำหนดเราก็เอาไปแต่นี่คือเราต้องการให้มันเป็นจุดผ่านเฉยๆ เราวัดเป็นเกณฑ์เพื่อเพื่อให้มันมองเป็นแบบมองดูแบบให้มัน balance กันนะคะ อ่าหลังจากนั้นเราก็ใช้ไม้บรรทัดโค้งเลยนะคะ ไม้บรรทัดโค้งช่วยค่ะ อ่าเราขีดเลยนะลองขีดดูซิว่าจากครึ่งนิ้วข้างหน้าเนี่ย อ่ะขีดผ่านมาดิอ่ะมันได้อยู่นะ นี่ไง ขีดผ่านมามันมองดูไม่ มันมองดูเส้นแบบว่ามันเชื่อมกันต่อถึงกันได้ดีอ่ะนี่ไง นี่ก็เหมือนกันนะคะข้างหลังนี่นะ อ่าเราก็ขีดไม้บรรทัดโค้งค่ะเนี่ยไม้บรรทัดโค้งอย่างนี้นะเนี่ยเป็นอาวุธอย่างดีเลยค่ะเนี่ยให้ทุกคนซื้อติดบ้านไว้ได้เลยนะสำหรับมือใหม่ที่ใครยังไม่รู้จักอ่ะ เดี๋ยววันหลังอ้อยจะมาแนะนำอุปกรณ์การใช้นะคะแต่นี่ค่อยๆบอกเรื่อยๆไปก่อนนะ อ่ะทีนี้หลังจากนี้เราก็พอผิดมีมาอ่ะมันผ่านได้นะ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันมองดูยังตลกอยู่ตลกอยู่เห็นปะพอเราผ่านเส้นนี้แล้วอะ ทำยังไงอะ มันมองดูทรงมันยังไงไม่เอาอะงั้นเอาเส้นเป้าเส้นนี้ดีกว่าเปลี่ยนใจมาเอาเส้นนี้แล้วเห็นไหมเวลาขีดอะเห็นไหมมันมองดูเส้นไม่สวยอะเนี่ยเราก็เอาใหม่อะเอาเส้นข้างนอกดีกว่าเอาเส้นเป้าขีดออกไปอีกเอาเส้นเดิมที่ว่าเราวัดไว้อะเนี่ยบางทีทำไปเราก็คิดไปอย่างนี้นะคะ ว่าบางครั้งมันมันต้องมองดูให้มันมันดูดีมันมองดูเข้าท่าเนี่ยอย่างเงี้ยมันดูดีแล้วพอเป็นเส้นนี้รู้สึกมันตรงๆทื่อๆมันนี่ไปไม่สวยอะ อ่ะทีนี้ได้แล้วค่ะเนี่ยมันก็ขีดผ่านได้แล้ว คือเราไม่ต้องการให้มันเว้าอย่างนี้มันมันพอเว้าอย่างนี้อะสมมตินะอ้อยจะลองขีดเว้าให้ดูนะแล้วทีนี้มันเป็นยังไงมันงอๆไงมันไม่สวยเห็นปะในขณะที่ปลายขาอยู่ตรงนี้เนี่ยเราต้องขีดเส้นเชื่อมให้มันดีๆอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะหลังจากที่ได้แล้วนะคะเราก็ตัดมันออกก่อน ตัดออกมาเลยนะตัดให้เหลือครึ่งนิ้วค่ะ ตัดเป็นเกณฑ์เลยเพราะไม่ต้องกลัวว่าข้างหลงข้างหลังมันจะตรงกันหรือไม่เพราะว่าเนี่ยเรากัดตรงนี้ให้มันตรงแล้วอะตรงเนี้ยบางทีผ้าอย่างที่บอกอะบางทีเขาทำมาไม่ตรงหรอกเราก็มาจัดให้เขาให้ให้ตรงอย่างเงี้ย แล้วเราก็ขีดไอ้เนี่ย ตัดเป็นเกณฑ์เลยว่าครึ่งนิ้ว พอตัดครึ่งนี้ปุ๊บก่อนที่เราจะย้ายไปฝั่งนี้เราก็ขีดเนี่ยลงไปก่อนขีดลงไปที่ผ้าข้างข้างล่างก่อนค่ะใช้ชอล์กนะ ใช้ชอล์กขีดด้านล่างเนี่ย แล้วก็เอาไม้บรรทัดวางอยู่ที่ชิ้นบนค่ะ ขีดป้าย มันก็จะได้มาเป็นอย่างนี้นี่พอเป็นคร่าวๆเพราะว่าเดี๋ยวเราจับเย็บเราก็เย็บครึ่งนิ้วแหละแต่ว่าเราขีดเพื่อให้มองดูเป็นเกณฑ์ว่าเออมันมันไม่เลยเถิดไปไหนแล้วไง อ่ะอีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะนี่ด้านหลังนะ ก็ตัดครึ่งนิ้วเหมือนกันค่ะ ตัดก่อนเลย ปึ๊บ อ่ะแล้วก็ขีดชอล์กลงมานะคะ ปึ๊บนี่ อุ้ย นี่ค่ะ นี่ได้แล้วอ่ะทีนี้เหลือขั้นตอนสำคัญแล้วของการทำเอวนะคะ ของการทำเอวนะเดี๋ยวอ้อยถนัดฝั่งนี้กลับด้านมาดีกว่านะ เพราะรู้สึกว่าเราถนัดในการขีดแบบนี้เหมือนเราสร้างกางเกงอะฝั่งนี้เราถนัดมากกว่า อ่ะเราเอวสามเข้าสามนิ้วเราก็ต้องวัดจากเส้นเส้นเย็บเดิมของมันอะเข้ามานิ้วครึ่งนะคะ เพราะอย่างที่บอกอะตรงนี้มันมีสองชิ้นไง มันก็เลยต้องเข้าชิ้นละหนึ่ง เข้าชิ้นละนิ้วครึ่ง ทีนี้อย่างที่บอกอะพอขีดอย่างเงี้ยมันเฉียงไปเห็นปะอย่างที่บอกอะเดี๋ยวมันจะเป็นกระจุกเราก็ต้องเอากินเข้ามันให้มัน balance กันนะคะตรงนี้นิ้วครึ่ง ตรงนี้อาจจะเข้าสักสามกระเบียดค่ะเนี่ยตรงเนี้ยแถวแถวเนี้ยแถวแถว แถวแถวที่จะถึงโค้งเนี่ย ประมาณอ่ะสะโพกประมาณว่ายังไงอะ เส้นสะโพกแล้วกันเนาะ อ่ะเส้นสะโพกสมมุติว่าสะโพกคนเราวัดโดยส่วนนี่ไปมันจะลงอยู่ที่ประมาณแปดนิ้วใช่ไหม แต่ทีนี้มันมีเส้นเราก็ตรงนี้เว้า อ่ะ ลงไปสักประมาณเผื่อไปอีกนิดนึงอ่ะ เลยเส้นสะโพกไปอ่ะพูดง่ายๆอ่ะมองดูให้มันเป็นแบบจากโครงเดิมของมันเนี่ยเราก็เอาโครงเดิมมันแหละ เราก็ขีดแบบให้มันมันเข้ามาเนี่ยอย่างโค้งๆก็ก็เข้ามาอยู่ที่ประมาณเกือบสามกระเบียดนะ ไม่ไม่ต้องถึงสามกระเบียดก็ได้เพราะว่ามันมัน พอแล้ว เพราะเข้ามากเกินไปเดี๋ยวมันเข้าก้นไปอีก นี่ค่ะเราก็ทำอย่างนี้นะคะเนี่ยเราก็ขีดอย่างเงี้ยจะช็อกติ๊กอย่างนี้เลยนี่โค้งเส้นใหม่เลยค่ะ นี่เราก็ขีดเส้นโค้งเส้นใหม่เลยนะ นี่อย่างนี้เลย นี่ค่ะ แล้วก็มาเลียวหาอยู่ที่เดิมที่ว่าเส้นเย็บเดิมของเขาที่เป็นจุดเดิมของเขาอะเนี่ยแต่ตรงนี้เราถูกกินเข้าไปหน่อยเห็นปะมันก็จะมองดูเป็นแบบ balance ดีหน่อยเหมือนกับโครงกางเกงเดิมเขาอะเนี่ยเราก็ขีดเพียงแต่ว่าตรงนี้เราเยอะมากหน่อยแต่ตรงนี้เราไม่ต้องเอาเยอะอย่างที่บอกถ้าเอาเยอะน่ะ เดี๋ยวตรงนี้มันจะบีบเขาเกินไปไงก้นน่ะเนี่ยเราก็ขีดเงี้ยแต่งเอาเงี้ยเอาพอสมควรนะคะ เนี่ยสรุปว่าตรงเส้นของมันเนี่ย มาไม่ถึงสามกระเบียดนะ ประมาณห้าแปดอะห้าขีดอะ เนี่ยค่ะก็จะได้แล้ว ก็จะได้เส้นใหม่แล้วทีนี้เราก็ตัดเลยค่ะ ตัดให้เหลือสักสามกระเบียดนะคะ ข้างบนอ่ะเราก็ตัดเรียวมา ตัดเรียวมา ตัดเรียวมาเหลือครึ่งนิ้ว นี่ก็จะได้อย่างนี้ค่ะ อ่าทีนี้เราก็ขีดลงไปข้างล่างให้มันเป็นอีกฝั่งหนึ่ง เราก็จะได้เส้นเป้าใหม่ที่สวยงามขึ้นแล้วก็มองดูไม่ไม่ ไม่ห่อไม่อะไรละเนี่ยทีเนี้ย ก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะนี่ ก็เป็นอันนี่ตรงนี้ก็ หวังว่าทุกคนคงเข้าใจนะแบบเนี้ยแล้วหลังจากนั้นก็เย็บเข้าเย็บประกอบตัวเข้าไปเหมือนเดิมค่ะ นี่แกะออกมานะคะ แกะออกมาเนี่ยมันก็จะเป็นอย่างนี้นะเป็นเส้นเป้าใหม่ เท่ากับว่าตรงนี้พอเราขีดกินไปสะโพกสะโพกมันก็ต้องถูกกินไปไงเนี่ยมันก็จะเป็นโครงกางเกงที่สวยขึ้นนะคะ เนี่ยนะคะเราก็ไปหลังจากนั้นอ่ะอ่ะอย่างที่บอกว่าอ้อยรีดพับเส้นไว้แล้วใช่ไหม เนี่ยเราก็พับเย็บถ้าเราพับเย็บหนึ่งนิ้วเราก็วัดจากเส้นสันทบที่เรารีดเป็นรอยไว้อะวัดขึ้นมา หนึ่งนิ้วนะคะพับเย็บหนึ่งนิ้วนะ เราก็วัดอย่างเงี้ย วัดอย่างนี้อย่างนี้ เนี่ย อ่ะตรงนี้อย่างที่บอกอ่ะสำคัญมากว่าเส้นตรงนี้มันตกตรงไหนเนี่ยปลายมันต้องตกที่เดียวกันนะคะ เวลาเราไปเย็บเนี่ยเราต้องเย็บตามเส้นนี้เลยเพราะว่าเวลาพับไปขามันจะได้พอดีนะ เนี่ย นี่ค่ะได้แล้ว ตรงนี้ก็อย่างที่บอกอะพอเราหลังจากนี้พอเสร็จตรงนี้ใช่ปะเราก็ไปโค้ง ไปโค้งไปโค้ง ไปโค้งเนี่ยสี่สี่ด้านสี่สี่ชิ้นเนี่ยเนี่ยสี่ด้าน เนี่ย ทั้งหมดมันสี่ชิ้นใช่ไหมเนี่ยเอเนี่ยสี่สี่อันอะเนี่ย ขาหลังสองขาหน้าสองเนี่ยเนี่ยโค้งโค้งไปโค้งเสร็จปุ๊บ เราก็มาเย็บค่ะ เย็บเนี่ยโดยที่เวลาเย็บเนี่ย เราก็จับปลายมันให้ตรงกันอย่างที่เราติ๊กไว้นะคะ จับจับปลายมันให้ตรงกันหลังจากนั้นเราก็จับผ้าให้ได้ครึ่งนิ้วแล้วก็เย็บตามเส้นนี่เลยไม่ต้องกัดเข็มหมุดนะแล้วพอถึงใกล้ช่วงเป้าเนี่ยมันจะเป็นช่วงที่เราดึงผ้ายืดได้โดยที่ให้เป้าเดิมของมันอยู่ที่นี่ อ่ะพอเสร็จปุ๊บแล้วเราก็มารีดรีดแบมันรีดแบเสร็จแล้วก็มาเข้าเป้าหลังเนี่ยเข้าวนกลับมาทั้งเดิมแล้วเข้าขอบเอวก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กางเกงตัวนี้ ก็อ้อยขีดให้ดูเฉยๆนะคะวิธีการเย็บนี่อ้อยเคยลงไว้แล้วว่าช่วงที่ทำกางเกงทรงลงทรงลุงหรือว่ากางเกงแก้ขาในเยอะๆน่ะอ้อยมีสอนวิธีการเข้าขาในแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ